หกคนไม่ต้องนั่งเอาผ่านก็ได้
ไปเซอร์ไพรส์อาจารย์ต้องทำเสียงเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องรู้นะคะ
อ๋อต้องอยู่หลังรถ
และนี่ก็คือ
ขนมปังไม่ใช่
จ้าดา
บังพอดีเลยโอเค
นะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับต่อต่อไปก็เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับ แค่นี้แหละจบ
เสียงเหมือนแบบ
อย่างน้อยก็ไม่เห็นพวกเราอ่ะเพราะรถเราไม่ได้จอดให้เขาเห็น
ไม่ใช่ว่าพี่ต้องเห็น
ยกเว้นสองคันนี้ขี่ออก <laughs> วางได้ปะ
โอ้ย โอ้ย
วิกระจกกูเป็นอะไรปะเนี่ย
เฮ้ย หลบให้แล้ว
เย้
ออกมาแล้วที่ออกจากร้านนี้ไปแล้ว
จอดหน้าร้าน
จอดจอดขับไปปาดหน้าแล้วใคร birthday
เขาบอกว่ากำลังจอดเขาบอกกำลังจอด
Happy Daddy อ่ะเดี๋ยวให้เขาปัก
กำลังจอดแล้วกำลังจอดแล้วกำลังจอดแล้ว
A few moments later.
ไปยืนรอข้างนอกดีกว่าฝนไม่ตก ไป
อยู่ห้องน้ำด้านในมันใกล้เคาน์เตอร์ได้ยินเสียงแฮปแล้วพี่จะตามออกไปเขาบอกให้ไปเลยไป
เดี๋ยวรอรับเฮ้ยไปเช็คอย่าเล่นแบบนี้
ตอนซ้อมก็ติดอยู่
ใช่อย่าทำกับฉันแบบนี้
สเต็ปใหม่นะคน
ต้อง
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อะไรวะของจริงกำลังแบบ
คนโชว์เสื้อก่อน
โอเค
หนูรู้เรื่องกับเขาไม่หนีรู้
โทรศัพท์ใครดีกว่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ไม่ได้ติด
เย้ขอบคุณครับ
หนึ่งสองเย่เย่เย่
แล้วเด็กก็มีเสื้อเหรอลูก วันนี้เราจะไปมูลนิธิสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตอ่าเอาไม่มีเฮ่เหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต่อไปเราจะไปที่มูลนิธิ
มูลนิธิ
<laughs> มูลนิธิ
เต้
สงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต
เย้
เย้ เราจะไปบริจาคอะไรครับ
นมผงค่ะ
อ่าแล้วก็เงินนะครับแล้วก็เงินแต่ก่อนที่เราจะไปเราก็ไม่ได้กินข้าวกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
แล้วก็กอกแตก
อ่าถ้างั้นเราไปใส่โกบอยกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราถึงที่มูลนิธิกันแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เรากำลังมาบริจาคของกันครับเดี๋ยวรอพี่ๆเขาเช็คของนิดนึง
ตอนนี้ขึ้นไม่ได้
ว่ามีอะไรบ้าง โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ต้องถามพี่ต้องก่อนว่าอันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่พี่ต้องได้มาทำอะไรแบบนี้
จริงๆเราทำมาตั้งแต่มหาลัยละตอนมหาลัยเนี่ยเราจะชอบไปลงไม้ลงมือมากกว่าก็คือว่าไปพาทำกิจกรรม
กิจกรรมอาสาอย่างนี้ปะ
ใช่กิจกรรมอาสาตอนนั้นเราเน้นกำลังเรายังไม่มีกำลังทรัพย์เราก็เลยเอากำลังกายไปแลกแทน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ ไม่เคยได้มองเรื่องของเด็กอ่อนเลยแต่พอได้มีลูก เป็นตัวเป็นตนนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้ว เด็กอื่นๆอ่ะเด็กคนอื่นอ่ะที่เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง support แบบเนี้ยเขาจะอยู่กันยังไงเราก็เลยมองถึงประเด็นนั้นไป
ตอนแรกอะที่เราเลือกสถานที่ที่นี่กันเนาะเราไม่คิดว่าที่นี่จะแบบอาจจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากเรามากขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ดูแล้วเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นสถานที่ดังอะไรเงี้ยเหมือนคน Google เนี่ยเขาจะเว็บเนี่ยจะขึ้นมาเป็นแรกๆพอเรามาเห็นสถานที่จริงอะ
อืม
แบบตัวตึกตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวบุคลากรหรือแบบทุกๆอย่างอะมันทำให้เราเรายิ่งรู้สึกว่าเราคิดถูกแล้วเนาะที่เรามาที่นี่เขายังต้องการความช่วยเหลืออีกมากจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เฮ้
ว้าว
คนเราอ่ะมันมีอยู่สี่ธาตุดินน้ำลมไฟวิธีการคิดจะไม่เหมือนกัน
เออ อืม
มันก็เลยทำให้เราต้องใช้หนังสือที่มันเป็นกฎของเหตุและผลมาเปลี่ยนตัวเองก่อน
สาระดีๆก่อนกินกาแฟนะ
ใช่สาระดีๆก่อนกินกาแฟ
ว่าแต่ถามจริงพี่ต้องอันนี้เอามาสี่เล่มอะได้อ่านหมดปะ <laughs> มาร้านกาแฟ
เอาจริงๆเอามาสี่เล่มเนี่ยเอามา เฉยๆเอามาเท่ๆเฉยๆเอามาเท่ๆเอามาเฉยๆเอามาเท่ๆลองคิดดูนะครับน้องน้องมองพี่มาไกลๆ
เท่ปะ
พี่เออพี่เอาหนังสือมากองสี่เล่มเท่ไหม
ถือหนังสือมากองเบลเลอร์สี่เล่ม
อ่าแค่ดูก็เหนื่อยแทนกูแล้วว่ากูจะได้เปิดสักสักเล่มไหมเนี่ย <laughs> แต่แน่นอนนะครับว่าไอ้ที่เราเอาเอามาอ่านเนี่ยเรามาอ่านแค่บางหัวข้อ
อ่
เราชอบแค่เพียงบางหัวข้อของแต่ละเล่ม เวลาเราไปแบบร้านกาแฟอย่างเงี้ย เราเอาไปเยอะๆ เราเปิดเล่มหนึ่งเราอ่านแค่หัวข้อเดียว
ได้สักข้อหนึ่งนะ
เออ
การกินกาแฟวันนั้นมันก็โคตรมีความหมายแล้ว
จริงจริงๆการอ่านหนังสือจริงๆไม่ได้การแบบอ่านเพื่อให้มันจบอ่านแค่หัวข้อเดียวแล้วมันเปลี่ยนชีวิตได้คือจบละเล่มเนี้ยได้
จบละมีประโยชน์ละ
ได้ประโยชน์จาก
กูคุ้มละ
เออจากจากหัวข้อเดียวกูคุ้มละจริงๆแล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดอ่านจบก็คือกำไรชีวิตโอเค
เออ
กินกาแฟกัน
ต้องขับผ่านแล้ว
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy you. อธิษฐานอธิษฐาน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เย
เย้
อันนี้ของแมกเนต
แมกเนตขอบคุณค่ะ
เป่าเป็นยังชอบมองคนไม่สนใจเค้กเลยไม่สนใจเค้กเลย
เย้
อันนี้คือไฮไลท์แล้ว
ใช่
ช่วงเวลาไฮไลท์
นั่งเขียนอยู่ประมาณสามชั่วโมง
โอเค เลือกจับมา
ทำไมต้องเลือกอ่ะเข้าใจแล้ว
หนึ่งสองสาม ให้เลือกจับมาสามใบ
ถ้าให้ทั้งหมดก็ยังไงยังไงอยู่
แมกเนตเอาอันไหนครับ
ไม่ได้เอาไหนไม่เชื่อเซนส์แม็กเน็ต
เอาอันนี้เหรอ
นี่แน่
เอ
แม่เชื่อ
อเอาอีกสองอันอีกสองอันอีก
เลย เชื่อเซนส์
อยากเห็นเซนส์ว่ะ
สองอัน
โอ
ให้สามมาเลยโอ้
เอา
อันไหนดิ
อันนี้
อ้าวทำไมไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
เออ
หนักขวานะเราอ่ะ
มันมันต้องไปกองอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อีกอีกอันหนึ่งลูกอีกอันหนึ่ง
มันต้องว่าป่าพาเริ่มสับ
เอาสับใหม่แล้วอันซ้ายสุดมันแพงสุดเลยนะ
โดนอะไร
ป้าป่าเริ่มตัวสั่นแล้ว
เมื่อกี้แปลกๆว่ะ
มีพิรุธอ่ะ
แปลกๆว่ะ
แม่เลือกเองแม่เลือกเอง
อ่า
เอาแล้วแม่กัดฟันด้วยไหม
ยัง
โอเค
ไหมหนูพร้อมไหมเที่ยวต่างประเทศที่ไหนก็ได้
เย้
เดี๋ยวเปิด YouTube ให้ดู
ดูดู react ป๊าป๊า
อันนี้คือรีบหาอย่าเลยว่าอะไรหายไป
แม่เราได้เที่ยวต่างประเทศแล้ว
เย้
แบรนด์เนมหนึ่งชิ้น
เห็นปะ
วิธีของสารให้ออกเลย
อ่านให้จบอ่านให้จบ
ในงบของสาม
หนึ่ง
spa day หนึ่งวัน
เย้
ต้องถามก่อนว่าใครจะเอา magnet วันนั้นอะ
เออเดี๋ยวป๊าป๊าเอาเอง
ใครจะเอา magnet คะ magnet ชี้เลย
อันนี้สามารถเลือกใช้ได้เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
รู้เลยอันนั้นน่ะคืออะไรรู้เลย อันนั้นรู้เลยว่าคืออะไร
มันต้องมี
อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ยอด
เอออันนี้
ว่ะ
มันเป็นยอด
อันนี้
ไม่ใช่
หนึ่งวัน
เอาออก
อันนี้
อ๋อไม่ไม่แฟร์เลย
อันนี้รู้เลยว่าคืออะไรอันนี้ใช่อันนี้ใช่
ไม่แฟร์เลยอะ
สามอันนี้เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น
เราออกสื่อได้ไหม
เออได้
อันนั้นเดี๋ยวเอาไปเฉลยทีหลัง
เออเอ๊
เย
ต้องขอบคุ้ณทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนมาก
ครับขอบคุณค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องตั้ง จี พี เอส L ด้วยกดไปก่อน
คือ คือ rejection เนี่ยมันเป็นมันเป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่ามันถูกปฏิเสธในช่วงในช่วงแนวรับแนวต้านตรงนั้นเนาะพูดพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับกำลังจะมีแรงขายเข้ามาใช่ไหมแต่โดน
ถูกปฏิเสธว่ะ เออ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
แรงซื้อตบคืน
อืม
ถ่ายรูปให้รูปหนึ่ง
มีแรง ขายเข้ามามีแรงซื้อตบคืน
เรากำลังจับถ่ายรูปส่งมา
มันก็เลยเป็นสัญญาณสัญญาณหนึ่งที่เป็นการดูลักษณะการกลับตัวได้ดี
ถ่ายรูปแบบ หลายๆคนก็ได้
เออ
ใช่ใช่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ก็ไปติดตามเพจต้อง Warunyuu นะครับ
จริงๆเหรอ
ไม่สองนาทีเนี่ยน่าจะบวกมาแล้วประมาณหกสิบกว่าเหรียญ
เอา อืม
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
เกือบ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 นาทีแล้ว
กดกดหลอดเดียวไง
สองนาทีเนี่ย
แป๊บเดียว
ก็ขึ้นมาหกสิบจุด
เนี่ยหาตังค์ได้ประมาณสองพันบาทละ
ได้ชาบูละ
อ่าเลี้ยวเลยไหมล่ะ
ได้
<laughs> ก็ได้อยู่นะ
เออเลยเนื้อล้วนๆมาแล้วบอกว่า
โอ้โห
พาจอด
จริงๆจริงๆเนี่ยกำไรบวกตรงเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยมันบวกแบบเนี้ยแต่ว่ามันยังไม่สร้างสวิงไงถ้าเกิดแบบ
อืม
แบบตั้งไว้เลยตั้งไว้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะอันตรายแต่ตอนเนี้ยมันมาแล้วแปดแปดสิบแปดเหรียญเนี่ย
เรามันก็คนอันตรายซะด้วยสิ
แปดสิบแปดเหรียญถือว่าน้อยนะ
อืม
เออ
ร้อยกับหนึ่งร้อย
มันเราเรามีกฎกฎหนึ่งว่าถ้าเกิดเราจะอยู่บนรถเราอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวไงแล้วเรากดเล่นเนี่ยเราต้อง money management แบบหารสามหารห้าหารหกลงไปอ่ะเออไม่งั้นเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวนั่งอยู่บนรถแล้วตึงเนี่ยหน้าตึง
ไปยกล้อเลยไปไหมแว้นเลยยกล้อป่ะ
ยกเลยยกเลย
ป้าป้าโอ้ดูทำหน้าผมมึงเอากูจริงเหรอข้างไหนยกข้างไหนเอ้ยไปเลยเอาความเร็วแบบไหนดีเคยเจอความเร็วแบบนี้เปล่าไปนะไปนะ
หน้าน้องตอนนี้คือแบบ
สวย หน้าแบบคิดถึงแม่มากเลยเลี้ยวโค้งหัวชอบรถเรามันรถซิ่งอยู่แล้วยกล้อโอ้โห
สนุกไหม
ชูนิ้วกลางให้พี่ด้วยสนุกมากเลยครับลุงเออเห็นไหมสนุกชูสองนิ้ว
ต้องมีลูกไม่ใช่เหรอ
มีสองลูกโอ้ยลูกพี่โตแล้วสิบขวบแล้วก็ขั้นตอนการเลี้ยงก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเลี้ยงให้ดูยกล้อโอ้โห
การมีลูกนี่มีส่วนทำให้อยากมาเทรดไหมตอนแรก
อ๋อช่วงนั้นยังไม่ไม่รู้จักการเทรดช่วงนั้นยังไม่รู้จักการเทรด
ทำไมถึงมาเทรดล่ะ
อยากมีรายได้เพิ่ม
อ๋อเอา
ใช่เอาจริงๆอยากมีรายได้เพิ่มแล้วก็ช่วงนั้นน่ะดื่มบ่อย
อ๋อ อ่า
ดื่มทุกวัน ดื่มคือเราเรากินเราชอบแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยเออแล้วบางทีก็แบบพอมารู้จักการเทรดแล้วสัปดาห์แรกมันมันกดเทรดแล้วมันได้ตังค์ไงได้ตังค์เยอะก็เลยแบบเอาไปกินเอาไปดื่มนี่แหละก็เลยเจอแหล่งรายได้ว่าเอ้ยมันทำเงินง่ายนี่หว่าทำให้เราได้มีตังค์ไปไปเที่ยวไปใช้อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่นั้นมาก็เลยเทรดเลยนี่คือจุดเริ่มต้นจริงจุดเริ่มต้นจริงคือหาเงินไปดื่มอันนี้เรื่องจริงเออเออเก๊กฮวยเฮ้ยแต่พอมาเทรดแล้วมันเปลี่ยนวิธีการกระบวนการทุกอย่างหมดเลยเปลี่ยนวิธีคิดไม่ได้คิดเอาเงินไปทำตรงนั้นเลยเรามาคุยเรื่อง magnet กันดีกว่ายกล้อหน้าหรือล้อหลังดีเนาะเดี๋ยวดูก่อนป๊าป๊าอยู่หรือเปล่าป๊าป๊าไม่อยู่ยกล้อได้โอ้ แม่ไม่อยู่ไปแล้วโว้ย
วันนี้เราจะไปร้านลับ
ถ้าดูจากรูปแล้วเห็นกล้องเห็นแค่ตรงนี้นะ
เออ
คือร้านมึงไปไหนกันเนี่ย ชนต้นมะม่วงเขาไหมเนี่ย <laughs> เอาผ่าทำไมจอดอย่างนี้นะจ๊ะ
<laughs> คุณพี่
อ๋อไม่ไม่ไม่เอามาถ่ายรูปไงไม่ได้เอามาอ่านแต่เรายืมอ่านเหมือนรอบที่แล้วอะ
อย่าแซวกันเองดิ
เอามาสี่เล่มถามว่าอ่านไหมไม่ได้อ่านจ้ะนั่งคุยกันจ้ะ
วิใส่เสื้อบูทแคมป์ด้วยอ่ะ ขอซูมหลังหน่อยนี่เขาเท่
สวยบูทแคมป์
เออ
ไม่มีขายแล้วนะจ๊ะ
เพราะว่า
เพราะว่า แจกหมดแล้ว
<laughs>
จริงๆหนังสือเปลี่ยนชีวิตอ่ะมีหลายเล่ม คือเล่มแรกคือหนังสือ Mindset ของเอ่อ เดี๋ยว search นี่หนังสือเล่มนี้ Carol Dweck เออหนังสือเล่มนี้มันเป็นแบบหนังสือ Mindset มาช่วงแรกๆ น่าจะประมาณปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้ามันเป็นหนังสือ
อืม
Mindset ที่เราเริ่มรู้สึกว่า Mindset ความรู้ Mindset มันมันเริ่มเข้ามาสู่ประเทศเรา มันไม่ใช่ประเทศเราหรอก มันเราดู YouTube กันมากขึ้น เราเริ่มเข้าใจว่าเออกระบวนการคิดเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะ เราก็มีเป้าหมายในชีวิต เราก็เคยศึกษาเรื่อง mindset หลาย ๆ อย่างมาก่อน แต่ว่าเฮ้ยอยากลองอ่านหนังสือดู เราก็เลยไปซื้อหนังสือเล่มนี้มา ปรากฏว่าอ่านไม่รู้เรื่อง
ทำไมอ่ะ
เรารู้สึกว่ามันมีหลายกระบวนการอย่างที่เคยบอกก่อนหน้านี้เนาะ
อืม
ว่า mindset อ่ะมันคือกระบวนการคิดบางทีอ่ะมันเหมือนกับวันนี้เราอ่านหนังสืออ่านหนังสือคือเหมือนมีคนมาพูดให้ฟังแล้วเขามาพูดหลักคิดในสิ่งที่เขาเชื่อให้เราฟังปัญหาคือกูไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งของหนังสือแปลที่มันมีมันมีอุปสรรคสำหรับคนที่แบบจะต้องตีความหลายๆรอบก็คือว่าเขาแปลแบบตรงไปตรงมาเออมันไม่ใช่ภาษาแบบที่เราเข้าใจง่ายๆแต่เราก็ได้ไอเดียหลายๆอย่างไปตอนนั้นที่ได้ได้เข้าใจเลยก็คือว่าเรื่องแบบจิตใต้สำนึกเรื่องของ
ไม่ใช่ภาษาชาวบ้านเรา
ownership เรื่องของการโฟกัสนะอันเนี้ยได้ได้เป็นหลักๆเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
mindset เนี่ยมันต้องหาคนที่เล่าให้ฟังง่ายๆดิอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยไปเจออาจารย์บัณฑิตแล้วเราก็ได้เข้าไปได้เข้าเข้าไปร่วมงานกับอาจารย์บัณฑิตช่วงหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าโหเป็นภาษาที่ง่ายดีเราก็เลยเหมาหนังสือกันมาแบบแทบจะทุกคอลเลกชันเลยในตอนนั้นนะหนังสืออาจารย์บัณฑิตนี่มีแบบเป็นกองเลยนะครับมันเป็น
เออ อืม
mindset ที่เรารู้สึกว่าเออเรา touch กับแกแล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วมันอิน
อืม มันถูกจริตด้วย
มันถูกจริต
เออ
แล้วก็เป็นภาษาเข้าใจง่ายอ่าแล้วก็หนังสือที่อ่านบ่อยที่สุดก็จะเป็นอันนี้สามสิบวิธีเอาชนะโชคชะตา
รู้เลยว่าบ่อยดูจากขอบมุม
ใช่ใช่เปิดบ่อยมาก
ไม่เหมือนเล่มของ อีพีที่แล้ว
เออ ใช่ใช่
ไม่กิ้ง
อี พี ที่แล้วเป็นเล่มที่ใหม่กิ้งเอาไว้ไปฟังพอดแคสต์ อันนี้มันไม่มีพอดแคสต์นะไม่มีพอดแคสต์เราก็ต้องอ่านเองอันเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยเปลี่ยนวิธีคิดเยอะมากวิธีการเอาชนะโชคโชคชะตาในเนี้ยเขาก็จะพูดถึงการสร้างกฎแห่งความโชคดี
อ่า อ่า
การสร้างกฎแห่งความโชคดีมีอยู่สองอย่างก็คือว่าการใช้กฎแรงดึงดูดควบคู่กับกฎของเหตุและผลพูดกันง่ายๆคือกฎแรงดึงดูดใช้เรื่องของการตั้งเป้าแล้วก็เพิ่มความปล่อยวางนิดนึงตรงที่ว่ากูตั้งนะส่วนจะมาไม่มาก็ก็แล้วแต่แล้วแต่จะเป็นไปแต่เราเอาสิ่งไอ้คำว่าแล้วแต่จะเป็นไปอ่ะมาเชื่อมกับคำว่ากฎของเหตุและผลคือวันนี้วันนี้ทำอะไรเดี๋ยวอิทธิพลของวันนี้ในการกระทำอ่ะเดี๋ยวมันจะส่งผลต่อวันพรุ่งนี้ต่อเพราะฉะนั้นอันนี้กฎของเหตุและผลก็คือว่าถ้าเกิดเราทำเหตุให้อย่างดีเลิศอย่างยอดเยี่ยมเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะดีแน่นอนแค่นี้แหละจบแล้ว
อืม
นี่นะครับก็ตอนนี้น้องทีมโค้ชนะครับกำลังแต่งหน้าเตรียมตัวจะไปถ่ายรูปวันนี้นะครับอันนี้ช่างแต่งหน้าจำเป็นนะครับจำเป็นต้องทำครับคือหาช่างหาช่างแต่งหน้าไม่ทันเป็นไงบ้างครับน้องตูนหลังจากที่ได้ลองแต่งหน้า
รีบอยู่ค่ะ
น้องทีมโค้ชนะครับ
รีบอยู่ค่ะ
รีบครับ
รีบอยู่ค่ะ
มีภารกิจต่อไง
รีบอยู่ค่ะรีบอยู่ค่ะ
เออ
เขาคุยกันอยู่
In my lab, I got in my lab, I got in my lab. You can smell it way before you step in my lab. Make decks go deaf when I pump it in my lab. Huh? What? What the fuck you talk about? Huh? What? What you say? I gotta see.
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ต้อง
วันนี้เรามาถ่ายรูปกัน เรามาถ่ายรูปให้กับ ให้กับสองหนุ่ม สองหนุ่มสุดหล่อ
สองหนุ่มสองมุม
ใช่ครับเขาไลฟ์บ่อยแล้วเขาไม่มีรูปไงเราก็เลย
อ่า
มาหารูปให้
เอาก็ไอ้ที่โค้ชบอกว่า ปั้นพอร์ตจากร้านเดียว มาเป็นแค่สองแสน
นี่ เวิร์ก
ใช่
ตั้งเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนรูปแล้วเดี๋ยวทำอย่างนี้แหละ
หนึ่งสองสาม ประมาณทำไม
ใส่
จับมือเดียวใช่ครับ
เออ
นี่เรามาถ่ายรายการโหนกระแสนะครับ
<laughs> อุ้ยวันนี้หล่อจัง
เรา ธรรมดาแหละครับเรา daddy
เออ
ชามะนาวแล้วจะเป็นตัวนี้
daddy ว่ะ daddy อ่าหล่อทุกคนเลยค่ะวันนี้ ฟังกันทุกคน
โลกโลกใบนี้มันจะเล่นตลกกับเรา
ทำไมครับ
ตอนนี้เรากำลังจีบจีบสาวเราจะไม่หล่อ ตอนเราที่เริ่มมีเมียเราจะเริ่มดูดีขึ้น
เอ้า ก็ดีแล้ว ก็ดีแล้ว
พอเรามีลูกปุ๊บเราจะหล่อขั้นสุดเลย
เราจะดูดี
มันคือการที่บ่งบอกว่าคุณดูดีแล้วคุณก็ต้องอยู่กับครอบครัวคุณ
จะบอกว่ามีครอบครัวแล้วพัฒนาตัวเองได้
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่ามีหลายครอบครัว
พัฒนาหลายครอบครัวไง
ก็เราก็เลี้ยงดูหลายๆคนไงให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ ดอกเบี้ยไงดอกเบี้ยเท่าไหร่ ต้องมีการอารมณ์นิดนึง ไม่งั้นมันจะตึงเกิน
<laughs> ว้าว หล่อจังเลยอ่ะทุกคนวันเนี้ย
โอ้เป๊ะแล้วทีนี้หนึ่งสองหนึ่งสอง เยอะไปครับ
โหยฟิลเตอร์แบบพร้อมมาก
ชื่อก็บอกอยู่ว่าโอโม่
โอโมออสโม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตึงเลยนะหนึ่งสอง
เออ ตึง ตึง
โอเคครับ
ไม่ตึงมันดึงเอง โอเค
รูปเซตนี้เราสามารถเปิดบริษัทอีกบริษัทหนึ่งได้ บริษัทที่มันใส่หมวกกันน็อกแล้วขี่ไปตามบ้าน
สวัสดีปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เป็นปีที่จะเปลี่ยนชีวิตพี่ๆทุกคนไปตลอดกาลครับ ทั้ง TW Community ครับ ทั้ง TW Online Course ทั้ง TW Offline Course ทั้ง TW ที่เรากำลังจะไป global ครับ เพราะฉะนั้นต้องอยากจะบอกกับพี่ๆทุกคนเลยว่าพี่ๆทุกคนเรียนรู้กับผม ผมสอนความเป็นมืออาชีพให้กับพี่ๆทุกคน พี่ๆทุกคนแค่เอาไปฝึกและใช้ community ตรงนี้ครับ ที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ เป็นการสร้างแรง drive ในการที่เราให้มีเพื่อนดีๆ มีสังคมดีๆ แล้วเราจะเก่งไปด้วยกัน เราจะกลายเป็นฮีโร่ในสังคมไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน